ทีฟิโม โลเปซเรียกร้องหาครอว์ฟอร์ด โดยล่าสุดนั้นทางรายการโปรบ็อกทีวีได้ให้นักวิเคราะห์มวยหลายๆคนออกมากล่าวถึงฟอร์มการชกของทางทีฟิโม โลเปซแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทของ ดับเบิลยู บี โอ ที่เขาจะมีโปรแกรมขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกของเขากับทางสตีฟ แคกเกตในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ไมอามี่บีชรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งทางคนแรกก็คืออัลจีเอรี่เขาได้กล่าวถึงโลเปซว่าเขาแสวงหาการชกครั้งใหญ่เขายังขึ้นสังเวียนกับนักชกที่ไม่ค่อยมีใครอยากชกด้วยคุณมีเสืออยู่มากมายที่คุณสามารถต่อสู้ได้รอบตัวและคุณกำลังไต่ตามคนที่ไม่เคยเอ่ยชื่อของคุณในการให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำอัลจีเอรี่กล่าวถึงทีฟิโม โลเปซที่เรียกร้องหาเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดอยู่เรื่อยๆส่วนนักวิจารณ์มวยอีกคนคือแบดลี่เขาก็ยังไม่เห็นด้วยที่ทางทีฟิโม โลเปซเรียกร้องหาเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดในเวลานี้แม้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตแต่แบดลี่เขาได้กล่าวว่าเขาต้องการเผชิญหน้ากับครอว์ฟอร์ดผมไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติตอนนี้ผมไม่คิดว่าเขาจะเอาชนะครอว์ฟอร์ดได้แต่ผมชอบบุคลิกของเด็กคนนี้ผมชอบที่เขาต้องการความท้าทายกับผู้ชายที่เก่งที่สุดเขาชอบความท้าทายหากเขาได้ชกกับผู้ชายอย่างครอว์ฟอร์ดเขาจะปรากฏตัวและแสดงความสามารถของเขาออกมาแบดลี่นักวิเคราะห์มวยกล่าวนั่นเอง